เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายมนูสิทธิประศาสน์ ณ เมรุวัดมกุฏกษัตริยารามนายมนูสิทธิประศาสน์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยเอ็ด เป็นบุตรของนายอเนกและนางรัตนมณี สิทธิประศาสน์ มีพี่น้องสองคน จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ สาขาการตลาดมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และระดับปริญญาโท คณะรัฐศาสตร์ สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้านชีวิตการทำงานเริ่มทำงานในภาคเอกชนอาทิ ผู้จัดการสายญี่ปุ่นบริษัทมิตซุย โอ เอส เค ไลน์ จำกัด ผู้จัดการภูมิภาคเอเชียบริษัทยูนิไทยไลน์ จำกัด ต่อมามีโอกาสทำงานด้านการเมือง และงานด้านศึกษาอบรม และค้นคว้าวิจัยเพื่อส่งเสริมการค้า และการพัฒนาในตำแหน่งรองผู้อำนวยการ และที่ปรึกษาสถาบันระหว่างประเทศ เพื่อการค้าและการพัฒนาองค์การมหาชน หรือ ไอ ที ดี และเป็นผู้อำนวยการสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาองค์การมหาชน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายมนูสิทธิประศาสน์ยึดหลักในการทำงานที่สำคัญคือ การรู้จักตนเอง และเรียนรู้ตลอดชีวิต รู้จักกาลเทศะและจังหวะเวลา และความเป็นสุภาพบุรุษในทุกด้าน ด้านชีวิตสมรสครอบครัว สมรสกับนางนวนิช สิทธิประศาสน์ มีบุตรีสามคน นายมนูสิทธิประศาสน์ถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งปอด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุได้ หกสิบห้า ปี